ใบเตยสุธีวันกลับบ้านเก่า ซบอกเฮียฮ้อ ใช้นามสกุลอาร์สยาม เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ดีๆที่เกิดขึ้น หลังที่ได้เผชิญมรสุมลูกใหญ่ในชีวิตสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาว ใบเตยสุธีวันกุญชร ที่ล่าสุดได้หวนคืนค่ายอาร์สยาม ค่ายต้นสังกัดที่ทำให้เธอแจ้งเกิด ทั้งยังกลับมาอยู่ภายใต้การดูแลของเฮียฮ้อสุรชัย และใช้นามสกุลอาร์สยามอีกครั้ง โดยใบเตยสุธีวันได้โพสต์ภาพเช็คอินที่ RS Group พร้อมระบุข้อความว่า นับตั้งแต่นี้กลับมาเป็นลูกสาวเฮียฮ้อ ขอบคุณโอกาสและความเมตตาที่มีให้เสมอมา ก่อนจะเล่าถึงความประทับใจจากการได้เป็นส่วนหนึ่งของบริษัท RS สัญญาจะทำให้เต็มที่ให้สมกับโอกาสที่ได้รับ ซึ่งโมเมนต์ดังกล่าวทำเอาชาวเน็ตถูกใจเป็นอย่างมาก บรรดาแฟนเพลงอาร์สยามพากันเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์แสดงความยินดีกันอย่างไม่ขาดสาย ย้อนกลับไปเมื่อใบเตยหมดสัญญากับอาร์สยามในเดือนมิถุนายน แล้วตัดสินใจออกมาเป็นอิสระ รับงานร้องเพลงเอง โดยได้ซื้อลิขสิทธิ์เพลงเก่าๆที่เคยร้องทั้งหมด ถือเป็นการจบกันด้วยดี จึงไม่แปลกใจที่เฮียฮ้อจะอ้าแขนต้อนรับที่ใบเตยกลับมาครั้งนี้